สวยสะกด วอนยอง IVE โชว์แต่งหน้าเองเปลี่ยนไปเป็นคนละคน จางวอนยอง สมาชิกระดับท็อปของกลุ่ม เคป๊อป IVE ทำให้แฟนๆ ประหลาดใจด้วยการอัปเดตอินสตาแกรมล่าสุดของเธอ กับการแต่งหน้าแอร์บท smoky ใหม่ เธอบรรยายใต้โพสต์ว่า แค่ไม่กี่รูปของฉันชิวลิน แฟนๆ ประทับใจกับความสามารถของเธอในการแต่งหน้าที่ดึงจุดเด่นจุดด้อยของใบหน้าออกมาแบบเต็มๆ และทำให้หลายคนชื่นชมรูปลักษณ์ที่น่าทึ่งของเธอ ความคิดเห็นชาวเน็ตเช่น จางวอนยองดูสวยมาก ฉันหลงรักการแต่งหน้า smoky eye ของเธอ จางวอนยองเป็นราชินี ฉันต้องลองแต่งหน้าเลียนแบบเธอซะแล้ว การกลับมาของ IVE ไม่สามารถมาได้เร็วพอ ฉันต้องการข้อมูลติดต่อช่างแต่งหน้าของเธอ จางวอนยองสวยมากไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ในขณะเดียวกัน IVE กำลังเตรียมการสำหรับการกลับมาในเดือนเมษายน